นั่นค่ะ หนึ่งค่ะ
เกาเกาเหมือนเมื่อกี้
หนึ่ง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  หนึ่งมัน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 ต้องนั่งก่อนน่ะมัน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 นอนไม่ได้อ่ะมันหนึ่งอ่ะ
เออทำแบบเนี้ย
ไม่ได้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  โอ้ยหนึ่งหนึ่ง โอ้ยหนึ่งเพิ่งกินข้าวอิ่มมาอยู่มากวน มันหนึ่งอยู่
จ้าละ
มันกำลังยิงอยู่
เกาเร็วเกาเหมือนที่ตัวเองเกาเมื่อกี้
อย่าทำอย่าทำอย่าทำอย่าเพิ่ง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  มันยิงอยู่
เกาเนี่ยเกา
มันยิงอยู่ โอ้มันยิง พลิกตัวให้หน่อยดิอ้าวลงแล้ววันนี้ พลิกตัวให้หน่อยอยากสบายสบายอ่ะสบาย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  สบายสบายเออนั่นแหละ ไม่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  เอาหงายท้องหงายท้องหงายท้องเออนั่นแหละนั่นแหละ เออ เออระบบย่อยพันเผาหวันมัน เฮ้ยเสียงอะไร ฮะโอ้ยอยากได้โอ้ยลุกไม่ขึ้นโอ้ย ขี้เกียจเอาไหมเลยบาส บาส บาส โอ้ขอบคุณนะที่หลังไม่ต้อง เอากลับท่าเดิมเลยสิ โอ้ทำไมมันแน่นอย่างนี้วะกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ แน่นติ๊กเลย อ้า เออนั่นแหละ เออ เออ ใครยังช่วยหน่อย ย่อย รออาหารย่อย รอเข้าไปวิ่ง นอนฟังเพลงมันเพลินกัน หายใจไม่ออก เพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะ มันก็จะแน่นๆหน่อยค่ะ เมื่อกินข้าวเสร็จก็แน่นๆหน่อยอย่างนั้นข้างนอกไม่เป็นแต่อยู่มาอยู่ข้างในดีกว่า เฮ้ย โอ้แบกสังขารขึ้นมาเฮ้ยแน่นว่ะกินข้าวอิ่มเอ๊ะเปิดยังวะ หาที่นอนกันหรอก อืม ไปข้างในดีกว่า ดันเข้าไป เออนี่แหละมีอโรมาด้วย ได้ที่แล้ว อ่า บรรยากาศฟินอย่างนี้ อืม อ่าต้องทิ้งตัวนอนแล้วทีเนี้ยหาได้ที่แล้วทีเนี้ยอ่าเออใครแน่ทีเนี้ยไม่มีใครมารบกวนนะขออนุญาตนอนนะคะ
สปา กินอิ่มแล้วก็นอน สปา สปาม้าอ้วน นี่คือการสปานะครับ เออ มักเว้ย สปานี่แหละทำให้หมาสดชื่นนะครับ อุ๊ย โฆษณาเข้าได้นะ อารมณ์มาหอมชื่นใจอ่ะเอ้ย รับเพื่อนขนาดวะ ฟิน แสบบุคนอีก ตัวอื่นเขาออกไปเรียนเด้ ตัวนี้กินปุ๊บ อิ่มปั๊บเข้าห้องนอนปุ๊บ อืมยึงเด้มันยึง ยึง